และนี่คือผู้โชคดีทั้งหมดที่ได้ Secret จากคลิปที่แล้วอ่าต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้มีเวลามาแจกให้คนดูนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดเทอมแล้วโอ้โหเปิดเหี้ยเร็วจังวะ ซึ่งตอนนี้ผมกะว่าจะเปลี่ยนเวลาแจกใหม่หน่อย โดยช่วงเวลาที่ผมจะแจกตอนนี้ผมจะแจกในช่วงเวลาหกโมงถึงสองทุ่มนะคนดู อ่า ก็นะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายผมมีเรียน โอเคมาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า อุ้ยพอทปอท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรายี่สิบสองวิเลยรอ เกินไป และคือแบบตอนนี้บ้านเรากับบ้านเขาอยู่ใกล้กันด้วยนะ ยังไงผมก็ต้องขโมยให้ได้อะตัวนี้ บ้านเราอุตส่าห์อยู่ใกล้ๆแล้ว
Pot hotspot.
โอ้โห จบแล้ว มีตัวมาแย่งอ่ะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ตราบใดที่พี่แกยังไม่ออกเราสามารถขโมยได้เรื่อยๆเลย และคือตอนนี้ต้องภาวนาว่าอย่าให้มีใครมาแย่งรอบที่สองนะ
Pot hotspot.
Let's go โอเค สวยงาม สวยงาม นี่พอฮอตปอ สองจุดห้า เอ็ม ดีนะเมื่อกี้มันแช่แข็งออกไม่โดน ถ้าแช่แข็งโดนนี่คือแบบไม่น่าจะได้หรอก โอ้โห เซิร์ฟนี้ โคตรเกลือเลยท่านผู้ชม มา ไม่ต้องเลือกเซิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราเข้าแบบนี้เลยดีกว่า หวังว่าเซิร์ฟนี้จะมีของดีมั้งนะ อ่า มีไหม เอ้ยเอ้ยเหมือนจะมี เหมือนจะมี โอ้โหหกเจ็ดท่านผู้ชม หกเจ็ด หกเจ็ด
Six seven.
มาเรา หลบตรงนี้แหละ เชื่อมันว่าจะไม่มีใครเห็น อุ้ย โอเค สวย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  ไปแล้ว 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 Let's go สวยงาม สวยงาม เอ้ย แล้วนี่บ้านใครเปิดอีกเนี่ย อุ้ย ขอละกัน ขอละกัน เอ้ย แมลงสาบดีกว่า
La cucaracha.
โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีท่านผู้ชม เฮ้ย มาไงเนี่ย
Francenteo.
โอ้โห พวกที่นี่อีกแล้ว มันจะอิจฉาไปถึงไหนวะ เอาดี เอาดี จะไปฐานกูเออ เอาออกไปละ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม อย่างน้อยเราก็ได้สองตัวนี้มานะ ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โอ้ ของดี อีกห้าวิ โอเค โอเค โอเค
Los tung tung tungsitos.
สวยงาม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เอ้ย มีคนมา อืม หวานเจี๊ยบแน่ หวานเจี๊ยบแน่ และคือเซิร์ฟนี้มีโปรด้วย โอ้โห
La vacca Saturno Saturnita.
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ตัวนี้โอ้โห หยิบตัวผิดท่านผู้ชม อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาแล้ว เอามา มา มา โอ้โห ผมว่าซุปนั้นน่าจะไม่รู้แน่เลยว่านั่นเป็นโปร ตีกันใหญ่เลย
Grape. Lucky Block.
Zombie tralala.
สวยงาม แจ่มแมวแจ่มแมวอุ้ยแล้วบ้านใครเปิดอยู่น่ะ
Me
ไม่หรอกบ้านอย่างงี้ขอแล้วกันนะ
Graipuss Medussi. Bisonte Giuppiter. Graipuss Medussi.
อ่าผมว่าเราผ่ากลางเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ใช่แล้วหรอกคนดู ทางที่เราจะเดินอ้อมคือมันไกลมากเลย เราลัดไปเลยดีกว่า เชื่อมันว่าจะไม่มีใครมาตีเราหรอกมั้ง โอเค แล้วก็สวยงาม เซิร์ฟเดียวได้ secret สองตัวเลยท่านผู้ชม แจมแจมแจมอีกประมาณยี่สิบวิโอเครอเลยรอเลย
Taco Celestre. Giraffa celestre. Graipus Medusi.
Let's go สวยงาม แมงกะพรุน เจ็ดจุดห้า เอ็ม โอ้โห นี่ติดแค่ยินหยางนะเนี่ย เจ็ดจุดห้า เอ็ม เลยเหรอ ถ้าติด buff อื่นด้วยนี่คือแบบ อือหือ รวยตายเลยท่านผู้ชม
Extinct Tralalero. Tipito Pitaco. Tipito Pitaco.
โอ้โอเค easy easy ถ้าบ้านเราอยู่ไกลกว่านี้นี่คือแบบทำไม่ได้นะแบบนี้
Tipito Pitaco.
<laughs> ต้องบ้านใกล้เท่านั้นน่ะ เอ้ย วางอุปกรณ์ทำมาหากินก่อน เออ นี่ไง ดีจริง ดีจริง
La cucaracha.
งั้นก็ขอละกันนะตัวนี้ บ้านเราอยู่ อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
Giraffa celeste. Pacramat Mamat.
โอเค อุปกรณ์ทำมาหากินพร้อม เอ้า ไอชินี่
Pacramat Mamat. Lucky Block. Frankentelo. Mamat.
โอเค สวยงาม แล้วกูได้วะไอ้น้อง ไม่ได้แดกกูหรอก ตอนนี้อีเวนต์ทาโก้ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ เราเลือกเซิร์ฟเล่นดีกว่าท่านผู้ชม หาเซิร์ฟที่มีคนเล่นแค่คนเดียว เอาเป็นเซิร์ฟนี้ละกัน เซิร์ฟนี้ละกัน สุ่มเอา สุ่มเอา อ่า จริงๆผมก็ไม่ได้สุ่มเซิร์ฟแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ผมเลือกเซิร์ฟที่มีหน้าโปรไฟล์เป็นตัวละครเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นยังไง โอ้ เฮ้ย ถือว่าได้อยู่แหละมั้ง ได้อยู่ เอาเป็นตัวหมาทาโก้แล้วกันท่านผู้ชม มันน่าจะหาไม่ได้แล้ว
Perrito burrito.
โอเค แล้วก็เรียบร้อย ง่ายมากๆเลยอันนี้แบบง่ายมากๆเลย
Girafa celeste. Celeste. Girafa celeste. Girafa celeste. Girafa celeste. Zombie tralala.
โอเค เรียบร้อย แจบแมว แจบแมว
Job, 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 sahur.
โอ้โห เจริญเลยกู เชื่อมันว่าจะไม่มีใครตีเรา โอ้โห ไอ้เหี้ย ถ้ามันจะขนาดนี้นะ ตีกูเถอะ โอ้ แล้วได้ด้วยไง เออ ได้ไงวะ
Francenteo.
หุย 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 ชิบหายละ อย่านะ อย่ามีใครมาตีเรานะ พี่ชาย อย่านะพี่ชาย ผมขอแล้วตัวนี้ โอเค เอ้ย พี่แกไม่ตีผมว่ะ เอ้ย นี่คนดี เออ คนดีจัดเลย โอ้โห มีเชียร์ด้วย อื้อหือ นี่แหละคนที่ผมอยากเจอ อยากเจอมากเลยคนแบบนี้ thank you หลายๆ thank you หลายๆ อ้าว จะบอกนะว่าฉลามโครงกระดูกเอาไปย่อยละ แต่ช่างมันกูยังถือได้ว่ะ
Extinct Tralalero.
ไปแล้ว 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 ยังไงพี่แกถือของพอดีเลย โอเค หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขโมยในเซิร์ฟส่วนตัวดีกว่าท่านผู้ชม รอคนเข้ามาแล้วค่อยเตะออก โอ้ นี่ไงมาแล้ว
Vampira cappuccina.
โอ้ โอเค easy easy
Los Carcheritos.
โอเค ได้ละ และนี่คือ secret ทั้งหมดที่ผมได้มาในคลิปนี้ บอกเลยว่าก็ถือว่าได้อยู่นะคนดู โดยเฉพาะสี่ตัวนี้เลย อือหือ อิ่มอิ่มอิ่ม ส่วนข้างบนก็จะมีแค่นี้แหละ มีแค่สองตัว เพราะว่าบางส่วนผมก็แจกไปแล้ว โอเค สำหรับใครที่อยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พร้อมกับพิมพ์ชื่อใน Roblox ของคุณมาได้เลย แต่ว่าสองตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้ยังไม่แจกนะผู้ชม ยังไม่แจก ยังไม่แจก ผมกักไว้ก่อน ผมกักไว้ก่อน รอหนึ่งหมื่น sub แล้วค่อยแจกแล้วกัน อ่า เดี๋ยวถ้าถึงหนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่ ตัวตึงทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแจกเลยคนดู พวกนี้แหละ อ่า พวกนี้แหละ หนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่แจกเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า